ดูดวงชาวราศีเมถุน ฟ้ากำหนดให้รวย อดทนอีกหน่อยก็รวย อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาคาบุญ จะรู้สึกฮึกเหิม เป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จ โชคลาภมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะว่าท่านเป็นคนเก่ง ฟ้ากำหนดให้ท่านมีความสามารถพิเศษ มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา มีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาสุขสมสมหวัง โชคชะตาเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน จิตใจแช่มชื่นราบรื่นจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเพราะเทพเทวดาตามช่วยเหลือ ปู่องค์เทพต่างๆจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะมีความสุข ท่านจะเจริญรุ่งเรือง ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นโดยการมีความร่ำรวยนั่นเอง โชคชะตาท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารผู้คนเยอะแยะมากมายสนใจในโชคชะตาของท่าน โชคชะตาของท่านค่อนข้างจะบากบั่นและโดดเด่น การที่ท่านบากบั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในแรกเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอุปสรรคเข้ามาอย่างรุนแรง แต่ไม่นานอุปสรรคเหล่านั้นก็จะจางหายไป จะเปลี่ยนเป็นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา การที่ท่านได้สิ่งดีๆเข้ามาถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่ด้วยความบากบั่นเอาจริงเอาจังจนทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองเริ่มที่จะไหลมาเทมาเมื่อถึงเวลาคาบุญ ฟ้ากำหนดให้รวยแล้ว แต่ต้องอดทน เพราะปัญหาต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเป็นเรื่องปกติ คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็มีเป็นเรื่องปกติ แต่ท่านจงเป็นผู้ให้ และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าอย่าไปยุ่งกับคนที่คิดร้าย นั่งถอนลมหายใจกับปัญหาต่างๆ การชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านตกตำแหน่งบุญ ใครบางคนจะเห็นความดีของท่าน จะนำพาท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ท่านจะได้ริเริ่มต้นปฏิปดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ได้รับทรัพย์รวยโชค ได้เห็นโอกาสทอง โอกาสดีๆ จังหวะดีๆ ปกปิดซ่อนเร้น อย่าให้ใครสนใจในตัวท่าน ทำตัวเป็นคนไร้ตัวตน และดวงชะตาของท่านจะเปิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ